มีอาการปัสสาวะบ่อยๆเลย แล้วก็ปัสสาวะแสบขัดเนี่ยใช่โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบไหมคะ หรือว่ากรวยไตอักเสบหรือเป็นอะไรคะ แล้วก็รักษาอย่างไรมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ หลายคนนะคะคงมีอาการปัสสาวะกระปิดกระปรอยนะคะ แล้วก็ปัสสาวะบ่อยเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นโรคอะไรนะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะสำหรับกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ ส่วนมากก็จะเกิดในผู้หญิงที่ ทำงานออฟฟิศหรือว่ากั้นปัสสาวะไว้นะคะ คือไม่ค่อยได้ลุกนะคะ อายุประมาณ 20-50 ปีเนี่ยจะเกิดบ่อยนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเรานะคะจะมีท่อปัสสาวะน่ะสั้นกว่าผู้ชาย แล้วก็จะท่อปัสสาวะจะอยู่ใกล้ช่องคลอดแล้วก็รูทวารนะคะ ซึ่งอาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายกว่าด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นจะพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ผู้ชายก็มีนะคะ แต่น้อยกว่าผู้หญิงค่ะ มาดูสาเหตุค่ะว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบเกิดจากอะไรนะคะ ก็มีอยู่2สาเหตุคืออาจจะเกิดจากการติดเชื้อ อันที่2คือไม่ได้เกี่ยวกับการติดเชื้อนะคะ ซึ่งมาดูการติดเชื้อก่อนค่ะ การติดเชื้อส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็คือเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ ชื่ออีโคไลนะคะ มันจะสะสมและเพิ่มจำนวนในกระเพาะปัสสาวะนะคะ แล้วทำให้เกิดอาการติดเชื้อแล้วก็อาการต่างๆตามมาได้นะคะ อันตรายได้นะ ถ้าไม่ได้รับการรักษานะคะสำหรับสาเหตุที่2ที่ไม่เกี่ยวกับการติดเชื้อแบคทีเรีย ก็อย่างเช่นเราได้รับคีโมนะคะ หรือทำเคมีบำบัด การฉายรังสีพวกนี้ก็จะทำให้ เยื่อบุกระเพาะ มีปัญหาได้นะคะ หรือคนที่ใส่สายสวนปัสสาวะค้างไว้นานๆก็จะมีการ ติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะได้ค่ะ หรือบางคนก็มีโรคอื่นๆร่วมด้วยนะคะ เช่นเป็นนิ่วหรือท่อไตอักเสบอยู่แล้วนะคะ หรือโรคร่วมอื่นๆ ร่างกายอ่อนแอ พวก HIV อย่างเงี้ย ก็จะส่งผลต่อการเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ง่ายๆนะคะ หรือบางคนนะคะเกิดจากสารเคมีค่ะ เช่นการใช้น้ำยาผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่จุดซ่อนเร้นนะคะ หรือบางคนก็ใช้คุมกำเนิดโดยวิธีใช้น้ำยาที่ฆ่าเชื้ออสุจิ เชื้อสเปิร์มค่ะ ก็จะทำให้มีการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะได้ง่ายๆนะคะสำหรับปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ ก็ได้เกริ่นๆไปแล้วนะคะ อันแรกปัจจัยเสี่ยงแรกเลยคือจะเกิดในเพศหญิงมากกว่าเพศชายนะคะ อันที่2ค่ะ ก็คือบางคนก็ใส่สายสวนปัสสาวะค้างไว้นะคะ มีการติดเชื้อได้ง่ายๆนะคะ อันที่3ค่ะ บางคนมีโรคร่วมนะคะ เช่นเป็นต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากอักเสบ หรือมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย ก็จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อของกระเพาะปัสสาวะได้ง่ายๆค่ะ บางคนนะคะเป็นนิ่วอุดตันค่ะ หรือมีสิ่งแปลกปลอมนะคะ ก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ และบางคนนะคะ กระเพาะปัสสาวะเนี่ยทำงานผิดปกตินะคะ อาจจะเป็นตั้งแต่แรกเกิดก็ได้ หรือมาเป็นทีหลังก็ได้ ก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ค่ะ ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆก็เช่นการมีเพศสัมพันธ์กับการเสียดสีเนี่ยก็เสี่ยงนะคะ และคนที่มีภาวะพร่องฮอร์โมนในเพศหญิง หรือวัยหมดประจำเดือน ก็จะทำให้เกิดอาการพวกนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ บางคนนะคะใช้ยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะนะผิดประเภทใช้บ่อยใช้ไม่สมเหตุสมผลนะคะ ก็จะส่งผลให้เชื้อประจำถิ่นตายนะคะ แล้วก็ร่างกายก็จะอ่อนแอลงมีการติดเชื้อได้ง่าย เพราะฉะนั้นถ้าใช้ยาปฏิชีวนะต้องใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้นนะคะ แต่ที่พบบ่อยๆนะคะ ก็คือบางคนก็กลั้นปัสสาวะนี่แหละค่ะ ดื่มน้ำน้อยแล้วก็กลั้นปัสสาวะไว้ทำให้มีการติดเชื้อที่ทางเดินปัสสาวะหรือกระเพาะปัสสาวะได้ง่ายขึ้นค่ะ มาดูอาการของกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ หลังจากที่มีการอักเสบของกระเพาะปัสสาวะแล้วก็อาการเด่นๆก็คือปัสสาวะจะกระปริดกระปรอยค่ะ หรือปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะเวลาสุดแล้วทำให้ปวดท้องน้อยนะคะ นอกจากนี้ยังมีอาการร่วมอื่นๆ เช่น มีไข้ค่ะไข้บางคนไข้เริ่มจากต่ำๆนะคะ เราเริ่มไข้สูงนะคะ แล้วก็มีปัสสาวะขุ่นปัสสาวะเหม็นมีกลิ่นผิดปกติ หรือปัสสาวะออกครั้งละน้อยๆนะคะ บางคน ไปปัสสาวะบ่อยๆเลยทุก 1-2 ชั่วโมง แต่ออกครั้งละน้อยๆ แล้วทำบางคนปวดรุนแรงนะคะ ปวดท้องน้อยก็จะไม่อยาก ปัสสาวะก็คือกลั้นปัสสาวะไว้ ยิ่งจะทำให้อาการกำเริบมากขึ้นนะคะ บางคนนะคะไปปัสสาวะแล้วก็เวลาปัสสาวะสุกเนี่ยจะมีเลือดหยดตาม หรือไม่ก็ปัสสาวะปนเลือดไปเลยนะคะ ก็จะมีอาการปวดเบ่งเวลาปัสสาวะหรือปัสสาวะสุดอย่างนี้ตื่นมาปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนนะคะ มากกว่า 2 ครั้งขึ้นไปค่ะ อาการที่ควรไปพบแพทย์นะคะ ถ้าเกิดไข้สูงขึ้นมีหนาวสั่นนะคะ ปวดสีข้าง ปวดหลังปวดเอวร่วมด้วย อาจจะมีการติดเชื้อที่ท่อไตหรือกรวยไตนะคะ นี่ต้องไปพบแพทย์นะคะ อยู่เปล่าๆไม่ได้แล้วต้องรับประทานยาค่ะสำหรับภาวะแทรกซ้อนนะคะ ถ้าปล่อยไว้ไม่รักษานะคะ ก็จะมีการติดเชื้อที่ท่อไตหรือกรวยไตอักเสบได้ค่ะ นอกจากนี้ในเด็กกับผู้สูงอายุเนี่ยอันตรายนะคะทำให้ปัสสาวะเป็นเลือดค่ะ ติดเชื้อรุนแรงไข้สูงได้นะคะ โรคที่เกิดร่วมนะคะ อย่างเช่นที่กล่าวไปแล้วนะคะโรคต่อมลูกหมากโตโรคนิ่วทางเดินปัสสาวะ หรือนิ่วอุดตันนะคะ โรคระบบประสาทของกระเพาะปัสสาวะทำงานผิดปกติ กระเพาะปัสสาวะหย่อน หรือมดลูกหรืออุ้งเชิงกรานมีการอักเสบหรือผิดปกติค่ะ โรคกระเพาะปัสสาวะหรือหูรูดปัสสาวะเสื่อมนะคะ อันนี้ก็จะทำให้กลั้นปัสสาวะไม่ได้ หรือมีการติดเชื้อได้ง่ายขึ้นนะคะ นอกจากนี้ที่เกิดร่วมอีกก็คือโรคของมะเร็งทางเดินปัสสาวะค่ะ มาดูการรักษากันดีกว่าค่ะ การรักษาประเภทแรกก่อนที่ติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ วันนี้มีตัวอย่างยามาให้ดู 2 ตัวนะคะ ถ้ามีการติดเชื้อของกระเพาะปัสสาวะนะคะ จากแบคทีเรียต้องรับประทานยาปฏิชีวนะค่ะ เป็นยาฆ่าเชื้อนะคะ ตัวแรกเลยคือนอร์ฟลอกซาซินค่ะ ตัวนี้นะคะ นอร์ฟลอกซาซินนะคะ อันนี้ 400 มิลลิกรัม เดี๋ยวให้ดูนะคะข้างใน แบบนี้ อันนี้คือนอร์ฟลอกนะคะ รับประทาน 2 เวลาเช้าเย็นค่ะ อีกตัวนึงค่ะ อันนี้จะ ถ้าตัวนี้ไม่หายเบื้องต้นเอาตัวนี้ก่อนนะ ถ้าตัวนี้ไม่หายก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะซิโปรฟอกนะคะ ซิโปรฟอกก็รับประทานเหมือนนอร์ฟลอกซาซินค่ะ 2 เวลาเช้าเย็น เดี๋ยวให้ดูเม็ดยานะคะ ตัวนี้นะคะซิโปรฟลอกซาซินค่ะ รับประทาน 2 เวลาเช้าเย็นเหมือนกันค่ะ คนที่เป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบต้องดื่มน้ำมากๆนะคะ ดื่ม 3 ลิตรไปเลยค่ะต่อวัน แล้วก็ปัสสาวะออกนะคะ อย่ากลั้นปัสสาวะค่ะ ก็จะทำให้อาการหายได้เร็วหายได้ง่ายขึ้นนะคะ มาดูการป้องกันกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ อันแรกเลยต้องดื่มน้ำมากๆเลยค่ะ อย่ากลั้นปัสสาวะนะคะ หลีกเลี่ยงการสวนล้างช่องคลอดค่ะ หรือการใช้ยาฆ่าเชื้ออสุจิที่การคุมกำเนิดนะคะ ต้องใช้วิธีอื่นนะคะ ถ้าเราใช้วิธีนี้แล้วมีการติดเชื้อได้ง่าย ๆนะคะ ถ้าเป็นบ่อยๆนะคะ ต้องหาปัจจัยเสี่ยงร่วมด้วยค่ะ เช่น มีนิ่วไหมในอุดตันในท่อไตในท่อทางเดินปัสสาวะตรงไหนไหมนะคะ เพราะว่าถ้านิ่วเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ง่ายค่ะ การป้องกันอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ คือการรักษาความสะอาดค่ะ เวลาเช็ดทำความสะอาดช่องคลอดรูทวารเนี่ยต้องเช็ดทำความสะอาดดีๆนะคะ กางเกงในนี่ต้องสะอาดอย่าอับชื้นนะคะ แล้วก็อย่าแน่นจนเกินไปค่ะ ก็ได้ทราบถึงสาเหตุของโรคกระเพาะปัสสาวะนะคะ อาการนะคะ การรักษาการป้องกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้างนะคะ จากละม่อมกล้าหาญพยาบาลหลานย่าโม พยาบาลเวชปฏิบัติครอบครัวปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหิดล คลินิกเขาพญาปราบ ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สวัสดีค่ะ